ตอนที่ สิบแปด ราบคาบ และแล้วก็ถึงเวลาต่อสู้กัน เอริกเผชิญหน้ากับเกรกสันอีกครั้งในสนามประลอง เริ่มแรกทั้งสองต่อสู้กันปกติเหมือนมนุษย์ คือเตะต่อยธรรมดาทั่วไป แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่ง ทั้งสองเริ่มเผยร่างอันแท้จริง ทำให้มนุษย์ที่อยู่ข้างสนามพากันตกใจ บางคนถึงกับกรีดร้องเพราะไม่รู้มาก่อนว่าพระราชาทรงเป็นแวมไพร์ ดังนั้นจึงเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวาย เพราะมีมนุษย์บางคนพยายามลุกและวิ่งออกไปจากข้างสนามเพราะกลัวอันตรายจากแวมไพร์ ลูกน้องแวมไพร์ฝั่งแฟนทัมพยายามจะเข้าไปทำร้ายมนุษย์ที่อยู่บริเวณนั้น แต่ถูกลูกน้องแวมไพร์ฝั่งวินเชสตันเข้าขัดขวางเอาไว้ ทำให้มนุษย์สามารถหลบหนีออกนอกสนามไปได้ ในขณะที่โทนี่และเจนนี่ยังคงดูผลการต่อสู้ต่อไปไม่เคลื่อนไหวไปไหน พวกเธอไม่กลัวงั้นหรอ เอมิลี่สงสัย พวกเราอะอยากรู้ผลมากกว่า ถ้าพระองค์ทรงพ่ายแพ้ พวกเราก็ไม่รอดอยู่ดี เจนนี่กล่าว อืม งั้นฉันขอตัวไปช่วยแซมสันก่อนนะ แวมไพร์ฝั่งแฟนทัมออกอาละวาดแล้ว เอมิลี่กล่าว ไปเถอะ ไม่ต้องห่วงพวกเรานะ ตอนนี้แวมไพร์ฝั่งวินเชสตันก็นั่งข้างพวกเราอยู่ โทนี่กล่าว เอมิลี่จึงพยักหน้าให้กับเพื่อนแวมไพร์ที่นั่งข้างๆ เพราะรู้กันว่าเป็นพวกเดียวกัน จากนั้นเธอก็รีบแวบหายตัวไปเพื่อไปช่วยต่อต้านฝั่งศัตรูไม่ให้ทำร้ายมนุษย์ เวลาผ่านไปราวครึ่งชั่วโมง ในสนามประลองก็เหลือเพียงแต่แวมไพร์และมีมนุษย์เพียงสองคนเท่านั้นที่อยู่ที่นี่ การต่อสู้ดำเนินต่อไป ยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำ แต่ทว่าอยู่ดีๆ เกรกสันก็แปลงกายเป็นสัตว์ประหลาดดุร้าย ขนาดตัวอย่างกับยักษ์ ถือเป็นขั้นสุดของแวมไพร์ และเขานั้นมีพลังเหนือกว่าเอริกหลายร้อยเท่า หลังจากนั้น เอริกเริ่มสู้ไม่ได้ เขาทั้งโดนจับทุ่มแล้วทุ่มอีก แล้วถูกซัดพลังใส่ จนบาดเจ็บสาหัสแทบลุกไม่ได้ เกรกสันหัวเราะอย่างสะใจ แล้วเหยียบไปที่หน้าอกของเอริกอย่างแรง จนเอริกไม่อาจขยับอะไรได้เลย และแล้วพระองค์ทรงเพลี่ยงพล้ำแล้ว เจนนี่กล่าว ทำยังไงดี มันต้องปลงชีวิตของพระองค์เป็นแน่ โทนี่กังวล องครักษ์ก็ไปช่วยพระองค์ไม่ได้เสียด้วย เพราะต้องต่อสู้แวมไพร์ฝั่งแฟนทัม เจนนี่มองไปรอบสนาม สักพักเอมิลี่ก็ปรากฏตัวแล้วถามทันที ผลการต่อสู้เป็นยังไงบ้าง ดูนั่นสิเอมิลี่ เจนนี่ชี้ให้เอมิลี่ดู เอมิลี่ตกใจที่เห็นพระองค์กำลังพ่ายแพ้และกำลังจะถูกกำจัด รีบไปช่วยพระองค์เร็วเข้า เจนนี่บอกเพื่อน ฉันเนี่ยนะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันจะไปสู้กับเกรกสันได้ยังไง เอมิลี่ชี้มาที่ตัวเอง ถ้าไม่ช่วย พระองค์ไม่รอดแน่ โทนี่กล่าว ใช่จริงด้วย แวมไพร์ที่ช่วยชีวิตเธอก็คือพระราชาเอริก พระองค์ทรงถ่ายทอดพลังให้เธอครึ่งหนึ่ง เธอถึงรอดมาได้แบบนี้ ดังนั้น เธอจะต้องไปช่วยพระราชาเดี๋ยวนี้นะเอมิลี่ เจนนี่ยอมบอกความจริง อ่ะ ก็ได้ และเอมิลี่ก็แบมือขอกับโทนี่ อะไรงั้นหรอครับ โทนี่งง อาวุธค่ะ พลังฉันสู้กับมันไม่ได้หรอก เอมิลี่กล่าว โทนี่เลยหยิบระเบิดควันให้กับเอมิลี่ นี่คุณพกมันมาด้วยเหรอคะ เจนนี่แปลกใจ ผมต้องรอบคอบครับ เพราะต้องมาอยู่ร่วมกันกับแวมไพร์ โทนี่กล่าว เพิ่งว่ากันเลย พวกเธอรีบกลับไปที่บ้านพ่อฉันก่อน แล้วไปเจอกันที่นั่น เอมิลี่บอกแผน ระวังตัวด้วยนะเอมิลี่ เจนนี่เป็นห่วง เอมิลี่พยักหน้าแล้วแวบหายตัวไปทันที เกรกสันกำลังจะซัดพลังใส่เอริกเพื่อฆ่าเขา โชคดีที่เอมิลี่ปรากฏตัวทัน แล้วรีบถีบเกรกสันให้พ้นจากตัวเอริก ด้วยความรวดเร็วสุดชีวิต เธอรีบขว้างระเบิดควันใส่เกรกสัน แล้วพาตัวเอริกหายไปด้วยกัน เมื่อควันจางหายไป เกรกสันไม่เห็นตัวเอริกทำให้เขาโกรธแล้วกัดฟันแน่น แต่สักพักอยู่ดีเขาก็ยิ้มและหัวเราะอย่างอำมหิต นายไม่รอดหรอก บาดเจ็บหนักขนาดนั้น ฉันได้อำนาจมาแล้ว ฉันได้ครอบครองประเทศนี้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เอมิลี่รีบประคองอดีตพระราชากลับไปที่บ้าน พ่อคะ ช่วยด้วย เอมิลี่เรียกพ่อซานอส ซานอสออกมาดู เห็นลูกสาวกำลังประคองเอริกอยู่ เขาจึงรีบออกมาช่วยพากันเข้าบ้าน สักพักก็ได้ยินเสียงรถจอด เจนนี่กับโทนี่รีบวิ่งเข้ามาดูอาการ พ่อ พอช่วยเขาได้ไหมคะ เอมิลี่รีบถาม เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก และที่นี่ก็ไม่ปลอดภัย และพวกมันก็ต้องจับกลิ่นตามมาได้อย่างแน่นอน ซานอสคาดการณ์ แล้วจะทำไงดีล่ะคะ เจนนี่สงสัย ไปที่ถ้ำบินเชสตันกัน สถานที่นั่นมีมนตราช่วยป้องกันพวกแฟนทอมได้ ดังนั้นเอมิลี่กับซานอสจึงช่วยกันประคองเอริกให้ไปขึ้นรถของโทนี่ ทั้งห้ารีบออกเดินทางไปที่ถ้ำแห่งนั้นทันที เมื่อมาถึงซานอสกับโทนี่ช่วยกันประคองตัวเอริกไปที่แท่นหินที่พอนอนได้ ซานอสใช้เวทมนต์รักษาบาดแผลภายนอกได้ แต่ไม่อาจช่วยรักษาบาดแผลภายในและไม่สามารถเพิ่มพลังให้กับเขาได้ ทำได้แต่คอยเฝ้าให้เขารักษาตัวเอง เอมิลี่ไม่ได้สนใจอาการอดีตพระราชามากนัก เธอสนใจสิ่งแวดล้อมภายในถ้ำวินเชสตันมากกว่า เจนนี่เองก็ไม่แพ้กัน เธอเริ่มสำรวจภายในถ้ำตามประสานักสืบ พวกลูกห้ามเข้าไปในเขตหวงห้ามเด็ดขาดเข้าใจไหม ซานอสรีบห้าม ค่ะพ่อ เอมิลี่รับคำไปอย่างนั้นเอง ส่วนเจนนี่ก็ตื่นเต้นกับคำว่าเขตหวงห้าม เธอเริ่มอยากรู้แล้วว่าภายในเขตหวงห้ามมีอะไรกันแน่ ดังนั้นในระหว่างที่โทนี่และซานอสช่วยดูอาการให้กับเอริก เจนนี่ก็รีบจูงมือเอมิลี่ไปที่เขตหวงห้ามทันที เฮ้ย แต่พ่อฉันสั่งห้ามแล้วนะ เอมิลี่ยั้งมือไว้ น่า ไปดูเฉยๆว่าเป็นอะไร หากอันตราย พวกเราจะได้ไม่ต้องเข้าไปอีก หรือเธอไม่อยากรู้ เจนนี่มองแววตาก็รู้ทันว่าเพื่อนเองก็อยากรู้เหมือนกัน อ่ะ ก็ได้ เอมิลี่คอยตาม สองสาวเลยแอบย่องเข้าไปในเขตหวงห้าม ซึ่งในบริเวณนั้นก็เป็นเพียงห้องว่างที่อยู่ภายในถ้ำเท่านั้น เจนนี่รีบเปิดไฟฉายจากในมือถือทันที เธอรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นมากนัก แต่มีส่วนที่แปลกก็คือ มันมีกระจกบานใหญ่ตั้งอยู่กลางห้อง ส่วนด้านซ้ายมือมีบ่อน้ำลึก ทั้งคู่รีบเดินเข้าไปสำรวจ เพราะมองเห็นแล้วว่ามันก็ไม่ได้มีอันตรายใดๆเลย เอมิลี่มองลงไปในบ่อน้ำ ส่องไฟไปก็เห็นรอยกระเพื่อมของน้ำ แสดงว่ามีน้ำจริงๆ ทางด้านเจนนี่เอง เธอเป็นคนชอบส่องกระจกอยู่แล้ว ดังนั้นเธอก็เลยลองส่องสำรวจตัวเอง สักพักอยู่ดีๆ เงาตัวเองในกระจกก็ยื่นมือออกมาจากกระจกแล้วคว้าตัวเจนนี่เข้าไปในกระจกบานนั้น ช่วยด้วย เอมิลี่ ช่วยฉันด้วย เจนนี่พยายามขืนตัว เอมิลี่เงยหน้าขึ้นไป หันไปเห็นเจนนี่ที่กำลังถูกกระจกดึงดูดเข้าไป เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วย แต่ทว่าเมื่อเงาของเอมิลี่อยู่ในกระจกด้วย เงาของเธอก็ยื่นมือมาคว้าตัวเอมิลี่ให้เข้าไปในกระจกด้วยเช่นกัน ในขณะนี้ทั้งสองถูกดึงด้วยแรงมหาศาล ทั้งคู่ไม่อาจต้านทานได้ และแล้วทั้งสองร่างก็หายไปในกระจกเรียบร้อย